รายการ
เลตุมเปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเปลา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 ลาเลตุมเป ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจ
ล้านคน
เอาใจใจใจ
จะเลือกหรือสนใจ
หน้าหนาวนอนเฝ้าเขาฟอนกระท่อมนาดอนเห็นหลังคาโดเดพักแว่นลัด
ไปติดตามชมกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้คนดูดีของเรามาแล้วนะคะก็คือครู ศรีจันทร์สอนภาควิชาสังคมค่ะแล้วก็จะมาถามว่า
หัวข้อเรื่องมีอยู่ว่า จะเลือกอะไรระหว่างวงมโหรีและวง
ออเคสตราค่ะ
คุยกันใช่ไหมคะ ชอบทั้งสองอย่างค่ะแต่ชอบมโหรีมากกว่า
ไม่ โอ้
ค่ะและจะเลือกเล่นอะไรคะ
เล่นเล่นเล่นดนตรีอะไรคะ
มโหรีค่ะอ๋อเนี่ยมโหรีมันเป็นเครื่องสายใช่ไหมคะเครื่องอะไรเครื่องเป่าหรือเครื่องสาย
ใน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 วง เครื่อง เครื่องตีเครื่องสายด้วย
ชอบขิมขิม
นี่คุณชอบเล่นขิมนะคะ
ขิมนะคะ
ขิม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 
ค่ะขอสามคำค่ะ
ขอสามคำ
พูดว่าอะไร
ชอบเต้นขิม
ชอบเล่นขิมค่ะเย้
เล่นขิมค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราเจอคนดูดีของเราสองคนแล้วนะคะคุณอะไรบ้าง
นัดค่ะ
นัด
ยิ้มค่ะ
ยิ้มนะคะเราจะมาถามว่าหัวข้อของเราคือ
จะเลือกอะไรระหว่างวงมโหรีและวงออเคสตราค่ะ
เรื่องอะไรคะ
มโหรีดีกว่า มโหรีเหมือนกัน
มโหรีเหมือนกันนะคะ ทำไมจะเลือกจะเลือกเล่นอะไรในวงมโหรี
เอาปีแล้วกันค่ะ
เอาปีเอาปี
ชิงดีกว่าค่ะ เขาชอบ
เล่นฉิงนะ ขอสาวคำขอสาวคำ
ชอบตีชิง
ชอบตีฉิง
ชอบตีฉิงนะคะ ชอบเป่าปีค่ะ
ชอบเป่าปีนะคะ
ชอบเป่าปีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราก็เจอคนดูดีของเราแล้วนะคะ จากหัวข้อในวันนี้
เรื่อง จะเลือกอะไรระหว่างวงมโหรีหรือวงเคสตราค่ะ
วงออเคสตราฝั่งตะวันตกและวงมโหรีฝั่งไทยนะคะคุณจะเลือกอะไรคะ
ออเคสตราค่ะ
ออเคสตรานะคะ
ออเคสตราค่ะ
ออเคสตราค่ะ เด็กไทยหัวใจเมืองนอกนะคะ และถ้าคุณเลือกวงออเคสตราคุณจะ
เลือกอะไร
เลือกเล่นอะไร
เลือกเล่นอะไร
ไม่ได้ต้องรู้เลยค่ะ
อะไร เดียแอม เปียโนค่ะ
เปียโนนะคะ
ไวโอลิน
ไวโอลินนะคะแล้วเชิดๆเนาะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค อ๋อ ชื่ออัน ชอบวงมโหรี <laughs> เพราะว่า เออชอบ จะเล่นตีตีชิง
ขอสามคำค่ะ
เออชอบตีชิงค่ะ
ค่ะ ชื่อครีมค่ะ เอ่อ ชอบวงออเคสตราค่ะ อยากเล่นเปียโนค่ะ
ขอสามคำค่ะ
เอ่อ มันเท่ดีค่ะ
เงา
สวัสดีค่ะ ชื่อ ตั๊กแตนนะคะ ชอบออร์เคสตราค่ะอยากเล่น
โหรีมีอย่างห้องนั้น
ไวโอลิน
ขอสามคำค่ะ
สวยมากเลย ไฮโซดีค่ะ
ไม่ออกว่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับผู้โชคดีของเราเลือกจากผู้ที่ดูดีหนึ่งร้อยคนนะคะ ในหัวข้อวันนี้คือ
คุณจะเลือกอะไรระหว่างวงมโหรีหรือวงออเคสตราค่ะ
และคุณจะเลือกเล่นอะไรนะคะ เริ่มจากคนนี้ค่ะ น้องออมของเราค่ะ เลือกเล่นวงอะไรคะ
มโหรีฮะ
และเลือกเล่นอะไร
ชิง
แน่นอนอันนี้แน่นอน
แน่นอน
คนนี้คนนี้อ่ะ
โอ้โหเลยครับ
เลือกเล่นอะไร
กลับ
กลับนะคะ
โอเค
ขอสามคำค่ะ
ขอสามคำในวันนี้ค่ะ
กูชอบชิง
สุ่มสุ่มเข้ามาสุ่มสุ่มเอาใหม่ใหม่หนึ่งสองสาม
กูชอบชิง
เอออีกคลิปอีกคลิป
กูเล่นกลับ
หนึ่ง ตอนนี้เราก็อยู่กับคนดูดีอีกสามท่านนะคะจากหนึ่งร้อยคน มีน้องอะไรบ้างคะ
หมูตุ๋นครับ
หมูหวานค่ะ
โรบี้ครับ
คุณจะเลือกอะไรระหว่าง วงมโหรีและวงออเคสตราค่ะ
ออเคสตราครับ
มโหรีค่ะ
ออเคสตราครับ
แล้วถ้าคุณเลือกวงเนี้ยคุณจะเล่นอะไรในวงคะ
ขลุ่ยเพียงออครับ
ทำไม ทำไม
ระนาดค่ะ
ไวโอลินครับ
ขอสามคำค่ะ
กุติโซ
ดังๆดัง
กุติโซครับ
ติงนองหน่อยติงนองนองเออได้ได้
ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ค่ะ
สนุกดี
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ แล้วทำไมถึงเลือกขลุ่ยเพียงอนั่นเหรอคะ
มันเพราะดีครับ
แล้วเสียงเป็นไงอะ
เสียงมันก็แปลกๆมันก็โดเรมีฟาซอล
อ๋อ อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กับอาจารย์สารกลุ่มภาษาไทยของเรานะคะ คืออาจารย์
อัญชลีวงศ์วรศรีโรจน์ค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็จะมาถามว่าหัวข้อของเราคือ
คุณจะเลือกอะไรระหว่างวงมโหรีหรือวงออร์เคสตราคะ
วงมโหรีค่ะ
แล้วก็ถ้าได้เล่นในวงมโหรีจะเลือกเล่นอะไรคะ
เล่นขิมค่ะ
เล่นขิมนะคะ ขอสามคำสำหรับการเล่นขิมค่ะ
สำหรับครูชอบฟังนะคะ แต่เล่นไม่เป็น
สามคำชอบคำ
สามคำค่ะ
สามคำ
อะไรสามคำ
สามสามแบบพยางค์อย่างเงี้ย
สามคำ สามพยางค์
สามพยางค์เอ่อ อะไรอ่ะ สามพยางค์คืออะไร
สามพยางค์แบบชอบเล่นขิมขิมสนุกอะไรก็ว่าไป
อ๋อชอบเล่นขิมไพเราะขิมน่าฟังขิมบรรเลงดี
เก้าเก้าพยางค์ค่ะขอบคุณค่ะ
ฮะ
ชอบตีฉิ่ง เป่าปี่
รักดนตรีค่ะ